สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูการเปลี่ยนกระถางนะคะสำหรับ กระบองเพชรนะคะ วันนี้จะเป็นชุดของไม่รู้ว่าเขาออกเสียงยังไงนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรก็สะกดตามตามตัวที่ที่มุมเกษตรก็ไม่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะคะ ก็จะเป็นตัว เพอร์เซลเกอรี่นะคะ ที่ ที่เอ่อ จะเอามาเปลี่ยน ดินนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนดินเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเขามีโรคอะไรไหมนะคะ เพราะว่าอย่างบางต้นเนี่ยเขาจะเป็นราสนิมแบบนี้นะคะ อย่างต้นนี้เขาก็จะเป็นราสนิมแบบนี้ เราก็ต้องมาดูว่า เขามีเพลี้ยแป้งหรือเปล่านะคะ บางทีถ้าเกิดเขามีราสนิมเนี่ย เท่าที่บูมเกษตรสังเกตก็คือรากของเขาก็จะมีเพลี้ยแป้งด้วยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็ควรที่จะเอาไม้ของเราเนี่ย มาล้างรากนะคะ ตัดแต่งรากนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนกระถางเนาะ โดยเฉพาะไม้ที่เขามีปัญหานะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราเปลี่ยนเลยเนี่ย เราไม่ได้เช็คระบบรากของเขา บางทีเขาอาจจะมีเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้ก็คือ เอ่อ เราก็จะไม่ได้กำจัดออกไป นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมาเช็คระบบรากของเขาก่อนนะคะ แล้วเราค่อย เราค่อย เอ่อ ตัดแต่งรากของเขาแล้วเราค่อยเอาไปปลูกก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ไม้ของเราเนี่ยโตได้ดีนะคะ กระถางนี้นะคะ ระบบรากเดินดีนะคะ แต่ว่าเขาจะมีขาวๆนะคะ น่าจะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียดายนะคะ สำหรับดินพวกนี้เราก็ล้างเลยนะคะ ฉีดทิ้งไปเลยนะคะ เราควรที่จะเปลี่ยนกระถางนะคะ อย่างน้อยก็ ปีละครั้งนะคะ จะให้ดีก็ต้องหกเดือนครั้งนะคะ สำหรับ กระบองเพชรของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เช็คระบบรากของเขาไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ ขาวๆตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งที่ราก โอ้โห เป็นเยอะเลยนะคะ สำหรับชุดนี้เนี่ยมุมเกษตรไม่ได้ ดูแล ไม่ได้ดูแลเขามาเป็นปีแล้วนะคะ สำหรับชุดนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการ ล้างแล้วก็ตัดแต่งรากนะคะ แล้วก็ เอาเขาไปตากไว้ก่อนนะคะ ตากไว้สัก สัก เออ วันหนึ่งนะคะ ให้เขาแห้งก่อนแล้วเราค่อยปลูกนะคะ ต้นนี้เน่านะคะ เน่าที่โคนแล้วเนาะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราก็ดูแลเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวเราอาจจะต้องตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ฉ่ำนะคะ สำหรับต้นนี้เนาะ ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ต้นนี้ไม่มีเพลี้ยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นราสนิมนะคะ ราสนิมที่กิ่งนะคะ เราก็ต้องล้างก่อนอันดับแรกเลยนะคะ จะไปแช่น้ำยาอะไรก็อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรา ต้องล้างก่อนแล้วก็ ผึ่งให้เขาแห้งนิดนึงแล้วค่อย ค่อยตัดแต่งรากก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะ ล้างแล้วก็ตัดแต่งไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมโคนเขาเน่านะคะ ถ้าเราไม่ถอดออกมาเช็คแบบนี้เราจะไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาเขาเน่านะคะ ถ้าไม้ที่เน่าแบบนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะล้างแผลเฉือนแผลออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาลามนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูต้นนี้นิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ รากของเขาเนี่ย อวบอ้วน เหมือนกับ เนี่ยเห็นไหม อย่างกับมันเทศเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ มุมเกษตรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ เพราะว่า สายพันธุ์นี้เนี่ยมุมเกษตรยังไม่เคยเจอเลยนะคะ ต้นที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่ารากของเขาเป็นอะไรอ่ะ เห็นไหมเหมือนเขาลงหัว เออ ต้นอื่นไม่เป็นนะคะ เห็นไหมต้นอื่นไม่เป็น เป็นแค่ต้นเดียวนะคะ เหมือนลงหัวเลย เหมือนมันสำปะหลังเลยอ่ะ เออ ไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะ ใครที่มีข้อมูลนะคะ หรือว่า เคยเจอก็คอมเมนต์แบ่งปันบอกกันได้นะคะ มุมเกษตรเองก็ไม่เคยเจอนะคะ สำหรับกรณีแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะเอาไปแช่น้ำยานะคะ สำหรับ เอ่อ ตอนที่เราล้างเสร็จเนี่ย ถ้าแช่น้ำยายากันราอะไรพวกนี้ได้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องแช่ก็ได้ ส่วนกระถางพวกนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะล้างนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้เนาะ เพราะว่าบางทีถ้ามีพวกเชื้อโรคเชื้อราเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะได้แบบ ไม่ต้องเอาไปติดต้นอื่นเนาะ เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เกือบทุกต้นเนี่ยเขาจะมีปัญหาที่โคนต้นนะคะ ก็จะมีเน่าบ้าง แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของรากนะคะ รากที่ รากที่เขาเสื่อมสภาพไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือจะมีรากส่วนหนึ่งที่เขาเสื่อมสภาพไป แล้วก็เขาก็เน่านะคะ ผุ คาต้นเลยแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะเอาออกนะคะ พวกที่มีเพลี้ยแป้งอะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้น้ำฉีดออกให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่น้ำยานะคะ ใครที่จะตัดแต่งรากในขั้นตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยชอบที่จะ ตากให้เขาแห้งก่อน แล้วก็ค่อยตัดแต่งรากอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ดินที่อยู่ที่โคนต้นพวกนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะแคะออกนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกต้นเนี่ยมีปัญหาที่โคนหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเช็คระบบรากเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็คเนี่ยเวลาที่เขาเน่ามาก็คือจะเสียเลยนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็คือเขาก็เน่านะคะ เน่า เน่าถึงครึ่งแล้วนะคะ แล้วเขาก็หยุดไป ซึ่งเราก็ต้อง เดี๋ยวเราจะตัดส่วนนี้ออก แล้วก็เราต้องลุ้นเอาไปชำ เราต้องชำแล้วก็ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะรอดไหมนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ คือเขาเน่านะคะ เขาโดนอะไรกินนั่นแหละที่โคนต้นแล้วเขาส่วนนี้คือเขาเน่าไปนะคะ เมื่อกี้ส่วนนี้คือเขาเน่าไปแล้วก็เขาเกิดรากใหม่ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาเน่าไปรอบหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้เช็คเราไม่เห็นเนาะ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม เขาเน่าแล้วก็เขาเกิดรากใหม่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปตากก่อน แล้วก็รอให้เขาแห้ง แล้วก็เราก็ ตัดแต่งรากนิดนึง แล้วก็ผึ่งให้เขาแห้ง แล้วก็ ค่อยเอาไปลงกระถางอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ย มุมเกษตรก็ออกออกเสียงไม่ไม่ได้ คือไม่ชัดเจนกันนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยกล้าออกเสียงเท่าไหร่สำหรับชื่อของเขานะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ เขียนชื่อไว้ ใต้คลิปแล้วกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆต้องการที่จะไปหาซื้อก็เซิร์ชชื่อตรงนั้นเอานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ การเปลี่ยนกระถางแล้วก็เออไม่ใช่สิต้องบอกว่าวิธีการดูแลไม้ก่อนที่เราจะเปลี่ยนกระถางให้เปลี่ยนเปลี่ยนดินให้ให้กับไม้แคคตัสของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ